สวัสดีค่ะ กุหลาบบ้านกุลนะคะ วันนี้จะพามา ร้านขายต้นไม้ดอกไม้นะคะ แล้วก็มาดูกิ่งพันธุ์กุหลาบด้วยค่ะ ที่ญี่ปุ่นนะคะ ที่เก่าร้านเดิมนี่แหละค่ะ ชื่อร้านAKATSUKAนะคะ ก็วันนี้รถไม่เยอะมากนะคะ มีแดดแล้วก็ครึ้มนะคะ วันนี้อากาศหนาวค่ะ ไปข้างในกันเลยค่ะ วันนี้จะพาเข้าโซนนี้ก่อนเลยนะคะ โซนข้างในเนี่ย อันนี้ก็เข้าได้อีกทางหนึ่งตรงนี้นะคะ แต่วันนี้จะพาเข้าประตูนี้ ไปค่ะ วันนี้วันที่ 25 นะคะ เดือน 12 ค่ะ มีอะไรให้เราชมเราซื้อบ้าง ออกแล้วนะคะ อันนี้ดอกดารารัตน์ค่ะ สีเหลืองเป็นดอกไม้ที่ในหลวงร9ท่านชอบมากนะคะ ดอกดารารัตน์นะคะ เป็นดอกไม้หน้าหนาว เป็นหัวค่ะ หัวเหมือน หัวกระเทียมนี่แหละค่ะ ปลูกเป็นหัวนะคะ กำลังออกนะคะ ดอกดารารัตน์ อันนี้เขาจะเอาไปวางไว้หน้าบ้านนะคะ สวัสดีปีใหม่เป็นกระถางสวัสดีปีใหม่ ตามร้านอาหารหรือหน้าบ้านนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยเขาจะไปวางไว้หน้าบ้าน ไปค่ะ ดอกไม้หน้าหนาวช่วงนี้ก็เยอะนะคะ นี่คือโซนข้างในนะคะ เป็นดอกไม้ที่ซื้อไปฝากหรือ สวัสดีปีใหม่ ผู้ใหญ่หรือพ่อแม่ได้นะคะ นะราคาก็แพงเหมือนกันค่ะ 8,000 เยน อันนี้โซนข้างในนะคะ ม่วงอ่อนม่วงเข้ม ต้นคริสต์มาสค่ะ กล้วยไม้
本日はご来店くださいましてありがとうございます。ご来店のお客様にご案内をいたします。ただいま年末ダウンセールを開催しております。
โอ้ สวยมากค่ะกระถางใหญ่ๆ
1 年間の感謝を込めてお買い得商品を多数ご用意しております。プラネは2割引き、ポインセチア、グリーンセチア、カボタン、球根は半額、どれもレジにて定価より割引をいたします。
หอมนะคะ
また、ギフトバスケットコーナー、
สี ส้มๆก็มีค่ะ
寄せ植え、
สีขาว
アマリリスは対象外でございますので、お気をつけください。その他にも、年末ダウンセールでは、お買い上げ金額1000 円ごとに、
ดอกไม้แห้ง ก็มีนะคะ ใส่แจกัน
2022 年新年初売りで使える抽選券もお渡ししております。
3000円ごとに1回、新年の初売りで抽選ができます。一等は豪華洋蘭、からくじなしの人気の抽選会です。抽選会は2022 年
อันนี้โซนข้างในนะคะ เดี๋ยวเราไปดูโซนข้างนอกกันค่ะ
と3日の初売りでの開催です。お楽しみがいっぱいですので、新年初売りも皆様のご来店お待ちしております。本日はご来店くださいましてありがとうございます。
ไปดูกุหลาบกัน นี่ค่ะ โซนข้างนอก โอ้โห ต้นคริสต์มาสซื้อรถซื้อแล้วก็ คุเรมาจิสึก็เยอะนะคะ นี่ค่ะ กุหลาบเพียบเลยค่ะ ตรงนั้นเป็นกิ่งพันธุ์กุหลาบทั้งนั้นนะคะ นี่ออกมาใหม่แล้วนะคะ ร้านนี้จะออกไวมากค่ะ มีตลอดทั้งปี เนี่ยค่ะ ออกมาแล้วนะคะ ใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ เดวิดออสตินค่ะ นี่ สวนเดวิดออสตินนะคะ กุหลาบของเดวิดออสตินนี้ส่วนมากจะหอมนะคะ นี่ค่ะ นี่ ออกแล้วนะคะ เยอะแยะ เชื่อว่าข้างในก็จะเยอะมากกว่านี้ นี่ค่ะ ป้ายของเดวิดออสตินทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ราคา 4,800 เยนค่ะ เอาหาร 3 ก็จะได้ราคาเงินไทยนะคะ เนี่ยก็จะมีเบอร์โทร มีชื่อร้าน อะไรเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ กิ่งสวยนะคะ ไม่มีสีน้ำตาลนะคะ เป็นกิ่งเขียวๆเนี่ยค่ะ ถ้าเลือกกิ่งกุหลาบให้เลือกแบบนี้นะคะ เนี่ย ตุ่มแดงๆนี่คือตุ่มจะแตกปีหน้านะคะ นี่ค่ะ กิ่งพันธุ์กุหลาบเริ่มออกแล้วค่ะ กระถางน่าจะเบอร์7เบอร์8หรือเปล่า กระถางนะคะ อันนี้ของญี่ปุ่นค่ะ กุหลาบญี่ปุ่นนะคะ อยากได้จัง เดี๋ยววันนี้จะซื้อสัก 2-3 ต้น นะ ราคานะคะ นี่ค่ะ ของญี่ปุ่น โรซ่า ของญี่ปุ่นนะคะ กุหลาบญี่ปุ่นค่ะ กุหลาบญี่ปุ่น โอ้โห กิ่งนี้ใหญ่มากเลยค่ะ สวยจริงๆนี่ กิ่งสมบูรณ์แข็งแรงมากเลยนะคะ เนี่ย ใหญ่กว่านิ้วมืออีกเนี่ย นี่ค่ะ สวยจริงๆ โอ้เนี่ยค่ะ มาเลือก เวลาเลือกซื้อกุหลาบเลือกกิ่งแบบนี้นะคะ สวยๆงามๆ ถามว่าเปอร์เซ็นต์จะรอด 100% ไหม ก็ไม่แน่ใจ แต่อย่างน้อย 80-90% รอดละค่ะ ดูกิ่งแล้วนะคะ สีม่วงเยอะจังเลย สีม่วงเยอะจังเลย นี่ค่ะ ดูตามรูปนะคะ เขาจะมีรูปให้เรา จะมีตามรูปนี่ค่ะชื่อกุหลาบ ป้าย โอ้เพียบเลยค่ะ นี่กุหลาบทั้งนั้นเลยนะคะกุหลาบออกใหม่เลยนะคะเนี่ย ร้านนี้สุดยอดนะมีตลอดทั้งปี ดีนะคะที่อยู่ใกล้บ้านด้วย อยู่ใกล้บ้านของญี่ปุ่นนะคะเนี่ย นะ ของญี่ปุ่นอยู่ใกล้บ้านนะขับรถมา15 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ ไม่ไปไกลแล้วล่ะค่ะเลือกแถวนี้แหละ นี่ค่ะ เยอะแยะเลยนะคะ กุหลาบที่ญี่ปุ่นโอ้โหกิ่งใหญ่ๆงามๆทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ยดูกิ่งสิคะ เนี่ยกิ่งสุดยอดเป็นกุหลาบล้างรากนะคะส่วนมากเขาจะปลูกไว้สัก2 ปีเสร็จแล้วเขาก็จะขุดขึ้นมาตัดแต่งกิ่งให้เราแล้วก็เอามาขายให้เราเนี่ยแหละค่ะ กิ่งพวกนี้จะอยู่มาแล้ว2 ปีก็จะเลี้ยงไว้2 ปีแล้วนะคะ นี่ค่ะเพียบเลยค่ะเนี่ยเยอะแยะ มากมายไปหมดเลย ลาฟมาริเอะ เห็นในทีวีสวยมากนะคะอันนี้ลาฟมาริเอะ สวยค่ะสวย เดบาลุอันนี้เป็นกุหลาบจากของฝรั่งเศสนะคะ เดบาลุ กุหลาบเมืองฝรั่งเศสของเดบาลุ นี่ค่ะเยอะแยะไปหมดเลยค่ะเนี่ย สวยๆงามๆทั้งนั้นเลยนะคะ กุหลาบทั้งนั้นเลยค่ะ นี่สวยค่ะ เนี่ยเห็นในทีวีก็สวยนะคะอันนี้เห็นเขาปลูกนะคะ เนี่ยสีแปลกตาดี ปีนี้จะลองซื้อไปดู กิ่งนี้มีอยู่3 อันกิ่งนี้มีเยอะหน่อย ถ้าเลือกก็เลือกต้นนี้นะคะเพราะกิ่งใหญ่มันมี ตามหาไว้อยู่หลายชื่อมากนะคะกุหลาบ ตามหาไว้อยู่หลายชื่อมากโอ้โหกิ่งงามๆเท่านั้นเลย อันนี้คือโซนด้านนอกนะคะเดี๋ยวพาไปดูด้านในค่ะ อันนี้กิ่งกุหลาบล้วนๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างในค่ะ เนี่ยกิ่งกุหลาบทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างในกัน ตื่นตาตื่นใจอยากให้เพื่อนๆมาเห็นจังค่ะรับรองได้ <laughs> เตรียมเงินมาให้พร้อมนะคะมีรถแล้วขนกลับได้เลย นี่ค่ะโซนนู้นก็เป็นต้นไม้เล็กๆค่ะเข้ามาตรงนี้ได้ค่ะ เนี่ยมาบ่อยค่ะร้านนี้ ถ้าเพื่อนๆที่ติดตามก็จะเห็นว่าคุณพามาชมมาดูบ่อยนะคะ มาดูว่าข้างในมีอะไรบ้างก็เนี่ยค่ะข้างในก็จะเป็นแบบนี้ เป็นเฮาส์นะคะ อิลิเบลิสึนะคะ ดูกุหลาบค่ะว่าข้างในมีไหม อันนี้จะเป็นกิ่งผลไม้นะคะพวกผลไม้ นะพวกส้มพวก ลูกคากิหรือลูกพับนะคะมี กิ่งผลไม้ นี่ก็มีกุหลาบค่ะแต่ไม่เยอะข้างนอกเยอะกว่า นะ นี่ข้างในนะคะ ข้างในกระถางเล็กค่ะ เนี่ย อันนี้ก็น่าซื้อนะคะตามหาอยู่ สีขาว แต่กิ่งเล็กไปหน่อย ราคาก็ประมาณนี่ค่ะ 2,000 เยน500 กว่าบาทเกือบ600กระถางเล็กนะคะตรงนี้ ข้างในมีไม่เยอะค่ะข้างนอกเยอะกว่าข้างนอกคงจะเป็นลงใหม่หมด เพราะถ้ากุหลาบออกใหม่ช่วงนี้จะไม่มีใบนะคะเขาจะต้องตัดแต่งกิ่งเด็ดใบทิ้งให้หมด เนี่ยอันนี้คงจะเป็นอันเก่าเนี่ยแหละค่ะ แต่ถ้าลดราคาก็ดีนะคะเดี๋ยวดูไหม ดูว่าลดราคาไหม เนี่ยอ๋อมีลดหน่อยนึงนี่ติดป้ายไว้นะคะ ลดหน่อยนึงแต่ไม่เยอะ ปกติมาดูข้างในนี่แหละค่ะ เข้ามาตอนนี้ไม่เยอะนะคะ ถ้าจะเลือกซื้อให้เลือกซื้อกิ่งข้างนอกเมื่อกี้นะคะ ข้างในมีไม่เยอะแล้วมีแค่นี้เองค่ะข้างใน กิ่งพันธุ์กุหลาบ สวนเคเซนโรสนะคะสวนใหญ่ๆเขาจะอยู่ที่โตเกียวค่ะเคเซนโรส สีม่วง เดี๋ยววันนี้ จะลองเลือกดูค่ะว่าจะได้สักต้นกลับบ้านไหมต้นสองต้นอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้นะคะข้างใน ต้นไม้ดอกไม้ช่วงหน้าหนาวแล้วก็กุหลาบกุหลาบออกเยอะเลยค่ะ ญี่ปุ่นนี่ดอกไม้สีม่วงเยอะมากจริงๆนะคะ
本日は
อยากได้มาการเร็ตจังเลย ดูซิว่ามาการเร็ตมีไหม อยากได้มาการเร็ตค่ะ
様に年末
โอ้ นี่ไง มาการเร็ตเพียบเลยค่ะ
営業のご案内をいたします。
นี่มาการเร็ต
12月
นี่ค่ะ
31日より
มาการเร็ตนะคะ
翌年1月
มาการเร็ต
1 日まで年末年始休業でございます。
กระถางนึงเกือบ600นะคะเนี่ย กระถางนึงเกือบ 600เราต้องซื้อต้นเล็กๆไปปลูกนะคะ
2022 年1 月2日と3 日は新年初売りがございます。
นี่มาการเร็ต ต้องซื้อกระถางแบบนี้ค่ะไปปลูก
祝日もございますので、皆様どうぞご来店くださいませ。
เนี่ยกระถางเล็กๆเนี่ยค่ะนี่ซื้อต้นเล็กอย่างเงี้ยไปปลูก
また、
ก็
1月
ซื้อแท้แน่นอนค่ะ
火曜日から
เนี่ยเดี๋ยวจะซื้อ
1 月8日土曜日までは長期休業でございますので、お気をつけくださいませ。
เอาสัก2 ต้นแล้วกันเนี่ยต้นเล็กขายราคาขนาดนี้นะคะ เนี่ย ถ้าเขาปลูกกระถางใหญ่เหมือนเมื่อกี้อ่ะเกือบ 600นะคะน่ะ
皆様のご来店お待ちしております。本日はご来店くださいまして
เดี๋ยวเอามาการเร็ตดีกว่าค่ะ
ありがとうございます。
เนี่ยค่ะมาการเร็ต นี่ก็มาการเร็ตนะคะ นี่ ซื้อมาการเร็ตไปปลูกดีกว่านี่ค่ะ อันนี้ราคานะคะ ราคาก็ไม่แพงค่ะ ไม่แพงมาก มีหลากหลายอย่างให้เลือกนะคะ กระถางอะไรก็มี มีกระถาง ชอบมาร้านนี้ค่ะ มาบ่อย ยังไงก็ต้องมาถ่ายให้เพื่อนๆดูค่ะ เดือนละครั้ง เดือนละครั้งยังไงก็ต้องมา ตรงนี้ก็จะเป็นกระถางค่ะ กระถางหรือว่าซุ้ม ถ้าเราอยากได้อะไรเราก็สั่งเขาได้นะคะ สั่งเขา ที่นี่จัด แล้วก็มีสวนกุหลาบด้วยค่ะ จัดงานเสียบัตรเข้าชมก็มี แต่จะอีกที่หนึ่งแต่สวนใหญ่มาก แล้วก็มีสวนซากุระด้วยนะคะ สวนใหญ่มาก เสียบัตรเข้าชม ที่นี่เขาจะเป็นเจ้าของใหญ่มากนะคะ เขาทำหลายอย่างเกี่ยวกับต้นไม้ดอกไม้เนี่ยแหละค่ะ นะ สุดยอดจริงๆค่ะ ซาโจที่นี่ เจ้าของที่นี่แบบทำหลายอย่างมากค่ะ มีสวนให้เราเข้าชมนี่ใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้เป็นกระถางค่ะ เนี่ยก็มีดินมีอะไรนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเลือกซื้อ กุหลาบก่อนนะคะ เรามาดูกันอีกทีว่า <laughs> จะได้สักกี่ต้นกัน ไปเอามาการเร็ตก่อน เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะ ขอ ไปเลือกต้นไม้ก่อน